ชอบมาดูใบไม้ ต้นไม้ที่พลิ้วไหวของสายลมพัด ตรงนี้นะคะนั่งตรงนี้นะคะ ความสวยงามของเขาทำให้เราแบบผ่อนคลายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการรับชมนะคะ สุมาพรถ่ายแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ ไม่ได้ใช้ขากล้องอะไรเลย ใช้มือตัวเองที่จับโทรศัพท์ ก็ประมาณนี้นะคะ ความสวยงาม ธรรมชาติบ้านนา ที่โยกบนใบไม้ตรงนั้นนะคะ ขอโทษขออภัยที่ว่า กล้องสั่นไหวนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสว่าง แต่ว่าบ้านสุมาพรกำลังจะมีฝนนะคะ แต่ไม่รู้จะตกไหมนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าสว่าง แต่ว่าบ้านสุมาพรกำลังจะมีฝนนะคะ แต่ไม่รู้จะตกไหมนะคะเพื่อนๆนะคะ ยุงก็เยอะนะคะ ตรงนี้สุมาพรชอบมานั่งจริงๆ บรรยากาศยามเช้ายามเย็น มันเป็นอะไรให้สุมาพรได้แบบคลายนี่ค่ะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้นะคะ ที่โยกบนใบไม้ตรงนั้นนะคะ ขอโทษขออภัยที่ว่า กล้องสั่นไหวนะคะเพื่อนๆนั่งตรงนี้นะคะ ความสวยงามของเขาทำให้เราแบบผ่อนคลายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการตรงนี้นะคะ ความสวยงามของเขาทำให้เราแบบผ่อนคลายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการเห็นมันสุภพรไหมคะ ดูเหมือนมันมีอะไรที่เราชอบมองแสงอาทิตย์ก็จะได้เห็นทุ่งนาตรงนี้นะคะตะวันเห็นมันสุภพรไหมคะ ดูเหมือนมันมีอะไรที่เราชอบมองแสงอาทิตย์ตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆบรรยากาศวันตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆบรรยากาศที่โยกบนใบไม้ตรงนั้นนะคะ ขอโทษขออภัยที่ว่า กล้องสั่นไหวนะคะเพื่อนๆวันตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ รับชมจ้าร้อนเลย นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้สุมาพรชอบมานั่งจริงๆดูสิคะ เพื่อนๆนั่งตรงนี้ นะคะ ความสวยงามของเขาทำให้เราแบบ ผ่อนคลายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะ พอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความ ตรงนั้น อาจจะดูเหมือนว่าเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะพอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความแบบสดชื่นอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใจรับชมนะคะสุมาพรถ่ายแบบธรรมชาติจริงๆนะคะไม่ได้ใช้ขากล้องอะไรเลย ใช้มือตัวเองที่จับโทรศัพท์วันตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ ตรงนั้น อาจจะดูเหมือนว่าเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะพอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความ ชมบรรยากาศของเถียงนาน้อยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้าเพื่อนๆ สุมาพรชอบมานั่งตรงนี้ ชอบมาดูตะวันตกดินความแบบสดชื่นอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นั่งตรงนี้ นะคะ ความสวยงามของเขาทำให้เราแบบ ผ่อนคลายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการวันตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ วันตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ ใจรับชมนะคะสุมาพรถ่ายแบบธรรมชาติจริงๆนะคะไม่ได้ใช้ขากล้องอะไรเลย ใช้มือตัวเองที่จับโทรศัพท์ ก็ประมาณนี้นะคะ ความสวยงาม ธรรมชาติบ้านนา เหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะพอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความได้มอง ทุ่งหญ้า หรือว่าถ้าเกิดว่า ตรงนี้เขาได้ทำนานะคะก็จะได้เห็นทุ่งนาตรงนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะพอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความ ชอบมาดูใบไม้ ต้นไม้ที่พลิ้วไหวของสายลมพัด ตรงนี้ นะคะ เห็นมันสวยพอไหมคะ ดู มันมีอะไรที่เราชอบ มองแสงอาทิตย์ใช้มือจับแล้วก็ยุ่งเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถ่ายธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณนะคะถ้าเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะพอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความไงรับชมนะคะสุมาพรถ่ายแบบธรรมชาติจริงๆนะคะไม่ได้ใช้ขากล้องอะไรเลย ใช้มือตัวเองที่จับโทรศัพท์ที่โยกบนใบไม้ตรงนั้นนะคะ ขอโทษขออภัยที่ว่า กล้องสั่นไหวนะคะเพื่อนๆชอบมาดูใบไม้ ต้นไม้ที่พลิ้วไหวของสายลมพัด ตรงนี้ นะคะนั่งตรงนี้ นะคะ ความสวยงามของเขาทำให้เราแบบ ผ่อนคลายนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการรับชมจ้า นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้นะคะ ทิศที่จะรับขอบฟ้า หรือว่าลม ใช้มือจับแล้วก็ยุ่งเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถ่ายธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณนะคะถ้าเองเลยจ้าเพื่อนๆ สุมาพรชอบมานั่งตรงนี้ ชอบมาดูตะวันตกดิน ชมบรรยากาศของเถียงนาน้อยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ยุงก็เยอะ นะคะ ความสงบ เรียบง่าย แต่ว่ามีอะไรที่ว่าให้เราแบบ ภูมิใจที่ว่ามองแล้วสบายใจ มีความเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานมีฝนเล็กน้อยนะคะพอให้เราได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ได้คลายความ นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็ประมาณนี้นะคะ ชมบรรยากาศของเถียงนาน้อยนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศของเถียงนาน้อยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้สมพรชอบมานั่งจริงๆ บรรยากาศยามเช้ายามเย็น มันเป็นอะไรให้สมพรได้แบบ คลาย ตรงนั้น อาจจะดูเหมือนว่าใช้มือจับแล้วก็ยุ่งเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถ่ายธรรมชาติจริงๆ ขอบคุณนะคะ ถ้าเอวันตกดินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ